ทีนี้พอเข้าสู่หน้าแล้งนะคะ ทุกปีปริมาณน้ำที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเป็นน้ำท่วมขัง เป็นป่าทามใกล้หมู่บ้านแห้งขอดลงไป เหลือแต่พื้นดินที่แห้งค่ะ ชาวบ้านหนองเทาตำบลนาแกอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรก็เลยพากันใช้จอบขูดเอาหน้าดินบริเวณที่ป่าทามใกล้กับหมู่บ้านนี่แหละค่ะขูดแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นดินเค็มหรือที่ชาวบ้านเรียกดินเอียดนำไปใส่รางไม้หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าโห้งแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับหมักดินเค็มกรองเอาน้ำที่มีรสเค็มออกมานะคะ หลังจากนั้นก็นำไปต้มให้เดือด ใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงจนแห้ง ก็จะกลายเป็นเกลือค่ะ เป็นกรรมวิธีต้มเกลือแบบโบราณที่ชาวบ้านนั้นเขาสืบทอดกันมานะคะ เกลือที่ต้มได้ 4 กิโลกรัมก็จะขาย100 บาท 1 วันแต่ละคนจะสามารถต้มเกลือได้ 25-30 กิโลกรัม และในช่วงเช้าของทุกวันชาวบ้านก็พากันไปขูดหน้าดินตามทุ่งนานะคะนำไปกรองแบบภูมิปัญญาอย่างที่บอกไป แล้วก็ตอนนี้เกลือสินเธาว์ของทางชาวบ้านเนี่ยค่ะกำลังเป็นที่ต้องการของลูกค้า มีคนสั่งจองมาเป็นจำนวนมากนะคะ ชาวบ้านบอกว่าต้มไม่ทันจริงๆค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านที่ยึดอาชีพต้มเกลือขายอยู่ไม่ถึง 10 รายเท่านั้นค่ะ
เนื่องจากหยัง
คนซื้อก็ไหวบ่โอ้ยบ่มีแกสิขายต้มไปมื้อใดก็บ่เหลือ
หมายถึงว่าลูกค้านี่หลาย
ลูกค้าหลายเพราะแต่นี่ละข้าวมานี่ละ
อืม
ขายดีไปแต่ไหน
แต่ว่าบ่มีเกลือขาย
บ่มีเกียร์ขาย
เนาะ
สูงขึ้น
เนื่องจากว่าเกลือมันได้น้อย
ส่วนมากนั่นโอ้ยแต่ผู้เฮ็ดนำบ่ทันล่ะไป
อืม
ผู้เฮ็ดมันหน่อย
อืม
ผู้ซื้อมันหลาย
อืม
แต่ธรรมดาแต่พวกแม่เฮ็ดตำอีนั่น
ช่วงนี้ก็คือช่วงทำเงินนะคะ มกราคมไปจนถึงพฤษภาคม การต้มเกลือสินเธาว์ของชาวบ้านจะทำได้ช่วงหน้าแล้งเท่านั้น ผ่านหน้าแล้งไปเข้าหน้าฝนก็ไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ แต่ละวันเขาบอกว่าสามารถต้มเกลือได้ 25-30 กิโลกรัมนี่บอกไปแล้วขายได้ดีเลยนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าบอกว่ามีเท่าไหร่รับซื้อหมดเลยนะคะ บางวันไม่มีเกลือเพียงพอส่งขายให้กับลูกค้า แล้วก็เขาบอกว่าต้มเกลืออย่างเดียวเนี่ยสร้างรายได้ให้ปีหนึ่งประมาณ 50,000 บาทนะคะ
ครับ คือที่บอกว่ามีเท่าไหร่แบบซื้อหมดเนี่ยเพราะว่ามีความเชื่อโดยเฉพาะคนที่จะซื้อเกลือแล้วเอาไปหมักเป็นปลาร้า
เนี่ยค่ะ ใช่ อืม
เพราะว่าถ้าใช้เกลือที่อาจจะเสริมไอโอดีนหรือว่าเกลือสมุทรเนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้าไปหมักแล้วอาจจะได้รสชาติไม่ดีหรือว่าอาจจะทำให้ปลาร้าเน่า
อืม
ดังนั้นคนในพื้นที่เนี่ยก็จะมาซื้อเกลือสินเธาว์เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปหมักปลาร้า แล้วเขาบอกว่ารสชาติมันจะเป็นรสชาติที่คุ้นเคยรสชาติที่แบบว่าดีกว่ารสชาติมันจะนัวมันจะอร่อยกว่า
ค่ะ มันจะนัวใช่ไหม
แล้วก็หมักแล้วก็ไม่เน่าด้วยนี่เป็นความเชื่อก็เลยทำให้ธุรกิจเรื่องของการทำเกลือแบบนี้มันก็เลยอยู่ได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อ่า
แล้วก็มีออเดอร์แบบยอดคำสั่งซื้อเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเลย